ค่ะนักเรียน ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมวันนี้นะคะ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของกิจกรรมแบบฝึกปฏิบัติโครงงานวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ ส่วนในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เราก็จะไปในเรื่องของ การฝึกปฏิบัตินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเรานั้นจะเรียน เรื่องอะไรกันนะคะ ตามที่เราทราบกันแล้วนะคะ ว่าจุดประสงค์ของวิชานี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ และสองเพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนตามความถนัดความสนใจ และตามศักยภาพของนักเรียนเองนะคะ ข้อที่สามเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ ขั้นตอนนะคะของการเรียนนะคะในวิชานี้ก็คืออันที่หนึ่งนะคะก็จะต้องศึกษาหาความรู้นะคะจากใบความรู้ที่คุณครูกำหนดให้นะคะสองฝึกปฏิบัติตามกิจกรรมที่คุณครู กำหนดไว้ให้นะคะสามบันทึกผลการปฏิบัตินะคะบันทึกผลของการฝึกหัดลงในบันทึกการปฏิบัติงานที่คุณครูแจกให้ในสมุดเล่มเล็กนะคะ และสี่นะคะทดสอบความรู้หลังเรียนห้าฝึกปฏิบัติด้วยตนเองด้วยการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ขั้นตอนการฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะจะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะตามที่นักเรียนเรียนไปแล้วก็จะมีขั้นที่หนึ่งนะคะทักษะการฝึกก่อนการทำโครงงานนะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะมีทั้งหมดสิบทักษะนะคะ อันที่สองก็คือเริ่มต้นการทำโครงงานนะคะฝึกการเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจในการทำโครงงานซึ่ง ในวันนี้นะคะเราจะเริ่มเป็นเรื่องที่หนึ่งของหัวข้อที่สองนะคะ ในสไลด์นี้นะคะคุณครูจะทบทวนนะคะว่าขั้นตอนการฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั้นมีทักษะอะไรบ้างนะคะก็ อันนี้ขั้นที่หนึ่งซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะจะมีทั้งหมดนะคะสิบทักษะนะคะ ก็จะมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นก็คือทักษะการสังเกตทักษะการวัดนะคะทักษะการจำแนกนะคะทักษะการคำนวณนะคะทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะจากนั้นเราก็จะต่อกันด้วยทักษะการตั้งปัญหาทักษะการตั้งสมมุติฐานทักษะการฝึกทดลองนะคะทักษะการฝึกการสื่อความหมายและจัดกระทำข้อมูลและทักษะที่สิบนะคะทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปซึ่งทักษะที่สิบนี้นะคะเราได้เรียนกันไปเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ส่วนในภาคเรียนที่สองนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเรียนนะคะ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะในกระบวนการที่สองก็คือ ขั้นตอนของการเริ่มต้นการทำโครงงานวิทยาศาสตร์โดยการฝึกเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปเรื่องของการฝึกเลือกเรื่องที่สนใจจากหนังสือพิมพ์และวารสารนะคะมาวันนี้นะคะชั่วโมงนี้เราก็ จะเป็นการฝึกเลือกเรื่องที่น่าสนใจจากปัญหาใกล้ตัวเรานะคะ มาดูนะคะว่ามีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะของกิจกรรมที่ สิบสอง นี้ก็คือฝึกเลือกเรื่องตามที่กำหนดได้นะคะ อันที่สองนะคะก็คือบันทึกผลการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ตามที่ กำหนดได้นะคะ อันที่สามก็คือบันทึกผลการเลือกเรื่องที่สนใจได้และสี่นะคะ เก็บชิ้นงานจากการปฏิบัติกิจกรรมได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมฝึกเลือกเรื่องที่สนใจจากปัญหาใกล้ตัวนะคะ ปัญหาใกล้ตัวของนักเรียนเนี่ยนะคะ ในการเลือกเรื่องหรือปัญหาขึ้นมาศึกษาเพื่อที่จะใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ การเลือกเรื่องหรือปัญหาจาก สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยนะคะ เป็นวิธีการหนึ่งที่นักเรียนจะสามารถเลือกเอามาทำเป็นโครงงานได้นะคะ ปัญหาจากไหนบ้างนะคะ ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราก็อย่างเช่น ปัญหาการรับประทานอาหารนะคะ ปัญหาของการแต่งกายนะคะ การประกอบอาชีพนะคะ การศึกษานะคะ การทำกิจวัตรประจำวัน เช่น การเดินทางมาโรงเรียนนะคะ ปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะพิจารณาถึงปัญหานั้นๆนะคะ แล้วก็นำเอามาทำเป็นหัวข้อของโครงงานที่นักเรียนสนใจได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างนะ การฝึกเลือกเรื่องที่นักเรียนสนใจจากปัญหาใกล้ตัวนะคะ ตัวอย่างก็คือนะคะ การกำจัดกลิ่นในตู้เย็นนะคะ ซึ่งนะคะตู้เย็นเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยนะคะ จะใส่สิ่งของไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ ผลไม้นะคะ เนื้อสัตว์แล้วก็ปลานะคะ ซึ่งอาหารบางอย่างเนี่ยนักเรียนมันมีกลิ่นแรงนะคะ แล้วก็จะทำให้ตู้เย็นของเราเนี่ยมีกลิ่นอับนะคะ ได้รับกลิ่นนะคะ จากอาหารที่เราใส่เข้าไปเนาะ การทำความสะอาดนั้นก็ทำได้ยากเนาะในตู้เย็นนะคะ การกำจัดกลิ่นในตู้เย็นดังกล่าวเนี่ยนะคะ มีคนเขาบอกว่าให้นำเอากากของกาแฟเนี่ยหรือกากของชานะคะ ที่เรากินเนี่ยนะคะ หรือใช้ถ่านเนี่ยทิ้งใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ มันก็จะสามารถ กากกาแฟ กากชาหรือถ่านนะคะ ก็จะสามารถดูดกลิ่นอับในตู้เย็นได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้นะคะ มีประเด็นน่าสนใจก็คือ กากกาแฟนะคะ กากชาแล้วก็ถ่านเนี่ย อันไหนมันน่าจะนำมาใช้ในการกำจัดกลิ่นในตู้เย็นได้ดีกว่ากันนะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่สามารถที่จะนำเอามาทำโครงงานได้เลยค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาของโครงงานนะคะ ที่เราเลือกจากปัญหาใกล้ตัวนะคะ อย่างเช่น โครงงานการกำจัดกลิ่นปากนะคะ โดยสารธรรมชาตินะคะ โครงงานนี้เนี่ยมาจากปัญหาของนักเรียนบางคนนะคะ เมื่อรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ หรือมีความสกปรกของปากและฟันเนี่ยนะคะ สมัยนี้ก็จะนำวิธีการก็คือเคี้ยวหมากฝรั่งใช่ไหมคะแต่นะคะถ้าเราไม่อยากที่จะได้รับสารเคมีหรือเราอาจจะใช้วิธีการบำบัดจากธรรมชาติเนี่ยนะคะคนสมัยก่อนเขาก็จะนำเอาใบฝรั่งนะคะหรือผลฝรั่ง มาเคี้ยวแล้วก็ทำให้กลิ่นปากของเราเนี่ยสะอาดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นการกำจัดกลิ่นปากด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้ปากและฟันของเราสะอาด ประเด็นของโครงงานประเด็นนี้นะคะก็คือ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเรื่องของใบฝรั่ง หรือ ผลฝรั่ง นะคะที่สามารถจะกำจัดกลิ่นปากได้ดีกว่ากันนั่นเอง นะคะอันนี้สามารถที่จะเอามาทำเป็นโครงงานได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูกิจกรรมของพวกเรานะคะที่เราจะต้องฝึกนะในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดในหนังสือเล่มเล็กนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเลือกปัญหาใกล้ตัวที่นักเรียนพบ และที่นักเรียนสนใจแล้วนำเอามาทำเป็นหัวข้อโครงงานนะคะเช่นปัญหาฟันของนักเรียนนะคะที่มีคราบหินปูนจับอยู่เป็นรอยดำๆนะคะซึ่งทำให้เกิดความน่าเกลียดนะคะบางทีบางคนแทบจะไม่อยากพูดกับใคร นะนักเรียนอาจจะเลือกเรื่อง จากปัญหาข้างต้นมาตั้งชื่อโครงงานว่าอย่างไร นะคะอันนี้ให้นักเรียนลองฝึกใส่มานะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด นะคะบางคนอาจจะบอกว่า ใบฝรั่งสามารถขจัดคราบหินปูนได้หรือไม่ นะคะนักเรียนก็อาจจะเอามาตั้งชื่อเป็นโครงงาน นะคะ หรือการเคี้ยว ผลฝรั่ง ช่วยให้ คราบหินปูน ไม่จับอยู่ที่ฟัน แบบนี้ค่ะนักเรียนก็ลองดูนะคะว่า เอ่อ เราอยากจะเอามาทำโครงงาน เรื่องนี้เราอยากจะ ใช้อะไรมาขจัดคราบหินปูน นะคะที่เกาะอยู่ที่ฟันของเราได้บ้างนะคะลองลองใส่ชื่อมานะคะ มาดูกิจกรรมที่สองนะคะในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดต่อนะคะก็คือให้นักเรียนเลือกปัญหาใกล้ตัวที่นักเรียนพบแล้วแล้วก็นำมาเสนอเป็นหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าปัญหาของนักเรียนก็คือนักเรียนเนี่ย มีมดคันไฟเนี่ยขึ้นบ้านนะคะ เขาก็เลยนำใบพลูเนี่ยที่ใช้เคี้ยวกับหมากเนี่ยค่ะ พอประมาณมาบดขยี้นะคะแล้วก็ถูตามทางเดินของมดนะคะเขาพบว่ามดจะหนีไปทันทีแล้วก็ไม่ขึ้นบ้านอีกเลยจากปัญหาและข้อเสนอนักเรียนจะ เลือกชื่อทำโครงงานอย่างไรนะคะก็ให้นักเรียนนะคะใส่เป็นชื่อโครงงานลงมานะคะในแบบฝึกหัดที่คุณครูส่งไปให้เนาะ ในสมุดเล่มเล็กนะคะ ในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง อันนี้เป็นปัญหานะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนใส่ลงไปเองนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องเขียนบรรยายมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของครูนะคะ ครูบอกว่าปัญหาใกล้ตัวของครูเนี่ยนะคะ ครูพบว่าในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยนะคะ ที่นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้มาโรงเรียนเนี่ยนะคะ ครูพบว่าที่โต๊ะและเก้าอี้ของนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนเกิดการขึ้นรานะคะ เกิดเชื้อรานะคะ สีขาวๆเนาะ นักเรียนจะช่วยครูนะคะ หาวิธีการกำจัดเชื้อราที่โต๊ะและเก้าอี้ที่อยู่ในห้องเรียนด้วยวิธีการใดได้บ้างนะคะ นักเรียนก็ ตั้งชื่อโครงงานนะคะ คุณครูก็จะตั้งชื่อโครงงานของครูว่าน้ำส้มสายชูกำจัดเชื้อรา นะคะ คุณครูอาจจะตั้งชื่อแบบนี้นะคะ น้ำส้มสายชูกำจัดเชื้อรา อันนี้ของครูนะนะคะ ส่วนนักเรียนนักเรียนก็ไปคิดเอานะคะ ว่านักเรียนจะใช้ปัญหาใกล้ตัวอย่างไร นะคะ มาจัดทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ได้นะคะ นักเรียนก็ลองมองดูสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเนาะ แล้วก็เอามาทำเป็นโครงงานนะคะ น้ำส้มสายชู เอาลืมคำว่าสายชูนะ สายชูกำจัดเชื้อรา นะคะ อันนี้ก็คือโครงงานของครู นะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบนี้ค่ะ เป็นของตัวเองนะคะ ทำลงไปในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็นำมาส่งให้คุณครูนะคะ ในวันเปิดเรียนสัปดาห์หน้านะคะเนาะ โอเคนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนคิดนะว่านักเรียนจะเอาปัญหาอะไร อันนี้เป็นของนักเรียนเองที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ เมื่อกี้เป็นของครูนะ ห้ามลอกนะ นะคะ ให้ใส่ลงไปในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ เลือกมาสักสองปัญหานะคะ เผื่อนะคะ สมมุติว่าปัญหาที่นักเรียนที่หนึ่งที่นักเรียนเลือกมามันอาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือมีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังจะได้มีปัญหาที่สองนะคะ ให้นักเรียนได้เลือกนะคะ ว่านักเรียนจะ ใช้ปัญหาที่หนึ่งหรือปัญหาที่สองมาใช้ในการทำโครงงานนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะมีหนทางที่หลากหลาย แล้วก็จะช่วยให้นักเรียนรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะคะ อันนี้คืองานที่ฝากไว้นะคะ วันนี้นะคะคงจะจบกันแค่นี้นะคะ ในภาคเรียนที่สองนะ หวังว่าคงจะไม่มีการปิดอีกแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็เจอกันนะคะที่โรงเรียนเนาะ อย่าลืมทำแบบทดสอบนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยนะคะ ทำลงไปในสมุดเล่มเล็กได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ